วิดีทัศน์เรื่องคาถาธรรมบท จากหนังสือรำลึก 51 ปีวิถีพจน์ สมเด็จพระธีรญาณมุนีวรชาโย คาถาธรรมบทเรื่องที่ 89 สังกิจจะสามเณร ผู้ทำให้โจรกลับใจ โยจะ วัสสะสตังคีเว ทุสสีโล อสมานทิโต เอกาหัง ชีวิตังเสยโย ศีลวัตตัสสะ ชายิโน คนทุศีล มีจิตไม่มั่นคง มีชีวิตอยู่100 ปี คนมีศีล มีฌาน มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว ประเสริฐกว่า ขุททกนิกาย ข้อ 18 มจร 25/110/36 ที่มาของคาถาธรรมบท เรื่องที่ 89 สังกิจจะ สามเณร มารดาถูกเผา ทารกรอด ออกบวชเป็นพระอรหันต์ ตั้งแต่ 7 ขวบ ช่วยคุ้มครองหมู่ภิกษุ สังกิจจะ สามเณร เป็นบุตรธิดาในตระกูลมั่งคั่ง ท่านอยู่ในครรภ์มารดาจนใกล้จะคลอด แต่ทว่ามารดาเสียชีวิตก่อนคลอด ระหว่างที่ทำการเผาศพกันอยู่นั้น มีการใช้เหล็กแหลม จัดการให้ศพถูกเผาทั่วทั้งหมด ไม่มีใครรู้ว่าทารกในครรภ์ยังไม่ตาย เหล็กแหลมจึงทิ่มเข้าทางหางตา รุ่งเช้าพวกเขามาพบเด็ก ทารกนอนอยู่บนเชิงตะกอน วงเล็บเปิดครรภ์มารดาแตกออกวงเล็บปิด เป็นที่อัศจรรย์ ที่เด็กไม่ตาย จึงอุ้มเด็กไปให้หมอทำนายนิมิต หมอทำนายว่า 1. ถ้าเขา อยู่ครองเรือน พวกญาติที่เกี่ยวข้อง กับทารกตลอด7ชั่วสกุล จะไม่ยากจน 2. ถ้าเขาออกบวชก็จะมีสมณะติดตามถึง500รูป พวกญาติจึงตั้งชื่อ ให้เด็กว่าสังกิจจะ วงเล็บเพราะ สังกุณา อัคคิโกติยา พินนตา เพราะความที่แห่งที่สุดในตา เป็นธรรมชาติทำลายแล้ว บางฉบับแปลที่สุดในตาว่าคือหางตา จึงแปลว่าเพราะหางตาของเขาแตกด้วย ตะขอเหล็ก พิจารณาว่า ทารก คงไม่ถึงกับตาบอดข้างใดข้างหนึ่ง หรือทั้งสองข้าง เพราะจะทำให้คุณสมบัติการบวชบกพร่องไป ถ้าคำนึงถึงว่าชาตินี้ เป็นชาติสุดท้ายของท่าน ดวงตาท่านก็ ไม่น่าจะบอดตั้งแต่ในครรภ์ จึงได้ข้อสรุปว่า เหล็กแทงโดนหางตา ครั้นอายุ7 ขวบสังกิจจะได้ยินเพื่อนๆพูดกันว่า สังกัจจะอยู่ในครรภ์แม่ตาย ศพหาง ตา ศพถูกเผาไฟไม่ไหม้สังกิจจะ เขาสดใจว่าเราไม่ตายไปกับแม่เราจะบวช แล้วขออนุญาตบวช พวกญาติให้บวชกับพระสารีบุตรเถระ ท่านปลงผมให้สามเณรพร้อมกับสอน ตัจจะปัญจกะกรรมฐาน พร้อมกับการปลงผมเสร็จ สังกิจจสามเณรก็บรรลุพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ ต่อมาภิกษุ30 รูป เรียนกรรมฐานจากพระศาสดา แล้วทูลลาไปอยู่ป่า ทรงทราบว่า ไปอยู่ที่นั่น เป็นพวกภิกษุจะมีภัยที่เกิดจากคนมาอาศัย ภิกษุเลี้ยงชีพนำภัยมาให้ภิกษุ ถ้าพวกเธอ มีสังกิจจะสามเณรไปด้วยก็จะปลอดภัย จึงให้ภิกษุเหล่านั้นไปลาพระสารีบุตร พระเถระรู้ว่าพระศาสดาสั่งให้พวกท่านมาลา ก็ไล่ใคร่ครวญดูก็เห็นพุทธประสงค์ จึงบอกให้พวกท่านนำสามเณรสังกิจจะไปคอยรับใช้ด้วย พวกท่านเดินทางไกลถึง220 โยชน์ถึงหมู่บ้านใหญ่แห่งหนึ่ง ประชาชนนิมนต์ให้อยู่ประจำพรรษา ภิกษุทั้งหลายก็ตกลงกันว่าจะมุ่งมั่นบำเพ็ญกรรมฐานที่เรียนมากับพระพุทธเจ้า จะพบกัน2เวลาคือตอน เที่ยวบิณฑบาตตอนเช้า และเวลาปฏิบัติพระเถระภิกษุที่บวชก่อนรูปอื่นๆในเวลาเย็น ถ้าใครเกิดความไม่ผาสุกก็ขอให้เคาะระฆัง ต่อมาพวกภิกษุพบคนเข็ญใจจึงแบ่งอาหารให้เขากิน เขาจึงขอมาอยู่คอยปฏิบัติหมู่ภิกษุแลกกับอาหารเลี้ยงชีพ เขาอาศัยภิกษุอยู่กินนานถึง2 เดือนก็คิดถึงลูกสาวจึงเดินทางไปคนเดียวโดยไม่ได้บอกภิกษุ เขาถูกพวกโจร500จับตัวมัดไว้เพื่อนำเนื้อและเลือดทำพลีกรรม แก่เทวดา เขาพูด ขอความเห็นใจว่า เขาเป็นคนกาลกินี เที่ยวกินอาหารเหลือจากพวกภิกษุ จะฆ่าทำพลีกรรมเทพเจ้าคงไม่ชอบใจแน่ ขอให้ไปจับตัวพวกภิกษุมาฆ่าดีกว่าเพราะภิกษุเหล่านั้นเป็นคนจากตระกูลกษัตริย์เทวดาจะยินดีชอบใจ โจรจึงไปเคาะระฆังเมื่อพวกภิกษุ30รูปเดินมาร่วมประชุมแล้ว ก็ล้อมไว้แล้วแจ้งว่าจะจับตัวภิกษุไปทำพลีกรรมเพียงหนึ่งรูปเท่านั้น ภิกษุเหล่านั้นต่างเสนอตัวให้จับตัวเองไปเพื่อภิกษุที่เหลือจะได้ปฏิบัติกรรมฐานต่อไปได้ แต่สามเณรสังกิจจะ ได้เสนอตัวเองเมื่อพวกภิกษุคัดค้านสามเณรก็กล่าวว่าพระอุปัชฌาย์ของผมให้ผมมากับพวกท่าน ก็เพราะเห็นเหตุนี้แล้ว ไล่ไหว้ลาภิกษุ30รูปนั้นพวกโจรนำตัวสามเณรไปยังสถานที่ ทำเทวตาพลี สามเณรนั่งเข้าฌานอยู่หัวหน้าโจรใช้ดาบฟันที่คอสามเณรจนตาดาบงอ แต่ไม่ลายคายผิวเลย เมื่อฟันอีกครั้งดาบก็งออีกหัวหน้าโจรเห็นปาฏิหาริย์ แล้วจึงทิ้งดาบหมอบลงใกล้เท้าแล้วถามว่าเหตุใดใบหน้าท่านผ่องใส ไม่มีหวานความหวาดกลัวโจรเหมือนคนทั้งหลายเลย สามเณรออกจากฌานแล้ว วงเล็บเปิด อภิญญาข้ออิทธิ วิทะ วงเล็บปิด แสดงธรรมว่า ทุกทางใจย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีความห่วงใย เป็นฤาษีผู้สิ้นสังโยชน์แล้ว ก้าวล่วงความกลัวทุกอย่าง เห็นธรรมตามความเป็นจริงแล้ว เห็นความตายเป็นสิ่งไม่น่ากลัว เห็นความตายเป็น ดั่งเป็นการดั่งการวางภาระลงเท่านั้น พวกโจรทั้งหมดขอบรรพชาบวชเป็นสามเณร กับสังกิจจะสามเณรแล้วท่านสังกิจจะนำสามเณรเหล่านั้นไปพบภิกษุ30รูป พวกท่านดีใจสามเณรไม่เสียชีวิตและเลื่อมใสในคุณธรรมที่สามารถทำให้หมู่โจรบรรพชา สามเณรนำหมู่สามเณรไปหาพระสารีบุตรเล่าเรื่องทั้งหมดให้ท่านฟัง พระสารีบุตรและภิกษุสงฆ์คงอุปสมบท อดีตโจรเหล่านั้นเป็นภิกษุก่อนเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าจากนั้นเข้าเฝ้าพระศาสดากราบทูลเรื่องทั้งหมดให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าการดำรงในศีลแล้วมีชีวิตอยู่แม้เพียงวันเดียว ประเสริฐกว่าการไม่มีศีลเที่ยวทำโจรกรรมอยู่100 ปีและตรัสภาษิตนี้ จบพระพุทธดำรัสภิกษุ500รูปนั้นบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมปทาห้า อธิบายพุทธภาษิต ทุสีโลทุศีลวงเล็บเปิดทุศีลวงเล็บปิด คือไม่มีศีล วงเล็บเปิดนิสีโลวงเล็บปิด ผู้มีศีลวงเล็บเปิด ศีลวันตัสสะ วงเล็บปิด หมายถึงผู้มีศีล มีฌานวงเล็บเปิด อารัมมนูปนิชยาน ขีดเพ่งอารมณ์ เท่ากับ ฌานสมบัติและลักขุณูปนิชฌาน ปริช ฌานตฌาน ขีดเพ่ง ลักษณะสาม เท่ากับวิปัสสนา มีชีวิตเพียงวันเดียว ประเสริฐคือสูงสุด ดู วงเล็บเปิดดู ธรรมะ อรรถกถาจารย์ท.อ. 2/384-394 วงเล็บปิด คติธรรมความรู้ ศีล คือความประพฤติที่ดีงามทางกายวาจา และเป็นความ สุจริตทางกายวาจา วงเล็บเปิด สัมมากัมมตะ สัมมากัมมันตะ และสัมมาวาจาวงเล็บปิด ซึ่งในพุทธพจน์นี้ รวมถึงอาชีพสุจริต และสัมมาอาชีวะด้วย จบ เรื่อง สังกิจจะสามเณร สาธุ สาธุ สาธุ